ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงศาลแม่ฮันนี่แล้วครับ ตามต่อให้กับ FC หลังจาก 2-3 งวดผ่าน FC ก็ถือกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาตามให้นะครับ เฮงๆเด้อแม่ ให้ FC ถูกๆเฮงๆเฮงๆเดี๋ยวสิจับลูกปิงปองให้เด้อครับผม ครับลูกปิงปองเดี๋ยวสิจับลูกปิงปองให้กับ FC นะครับ จับลูกปิงปองนะครับ จับลูกปิงปองให้กับ FC เฮงๆมันๆลุ้นกันเบิ่งครับ2ตัว ได้เลข5
คนสามารถให้ปักแทน
ได้เลข3เอ้าหา3คือเก่า ต่อไปเลข2ตัว3ตัว เลข5ครับ เลข8อ้าว เลข8พี่น้องเลข8เหมือนในความฝันเลย อีกตัวหนึงครับ เลข2ครับ2ชุดครับ53 582ครับ เลขที่ฝันเป็นเลข58เด้อครับเด้อ เอาเฮงๆมันๆครับเดี๋ยวจะไปจุดธูปให้ กับ FC อีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลูกเลขธูปกันครับ หันมาเด้อแม่เด้อให้กับ FC ให้กับ FC ที่ดูขอให้เฮงๆมันๆทุกคนเด้อ ตัวแรกครับเลข6ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขตัวที่2นะครับ รอลุ้นเลขตัวที่2ครับตอนนี้จุดธูปอยู่เนาะ สำหรับเด็กปิงปองจบ จับครั้งแรกก็ได้85ครับ ครั้งที่2ก็ได้85คือกันแต่มันเป็น852 582นะครับ จับครั้งที่2จับครั้งแรกกันลืมกดถ่ายวิดีโอ ได้58 2โตครับ สำหรับลูกปิงปอง ซึ่งมันก็ตรงกับความฝันนะครับ ที่ฝันว่า แม่ เขียนเลขให้นะครับ ในความฝัน 58 89นะครับ ลุ้นเลขตัวที่2กันพี่น้อง เลขอะไรเนาะเลข2ครับ62ตัวที่2โผล่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับตัวที่3ว่าจะเป็นอย่างครับ บรรยากาศนะครับที่ศาลฮันนี่ศรีอีสาน ถ้าผู้ใดติดตาม ก็จะรู้นะครับ ว่ามาขอแม่แม่ให้ถือ2งวด ติดต่อกันแล้วนะครับบ่รู้ว่า FC ถือหรือบ่ งวดลงหันก็72นะครับแต่ว่าเพิ่นให้มา572เอ้ยไม่ใช่สิ อ๋อแม่นแล้วครับ ให้มา572ออก872ครับ งวดนี้ให้มา582ครับ แล้วก็2ตัว53ครับ เดี๋ยวถ้าลุ้น เลขธูปกันนะครับ ตัวที่3กำลังโผล่ครับตัวที่3อีกสักครู่อีกสักครู่ โผล่แล้วพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นเลขตัวใดเนาะ เลข4หรือเลข1เนาะนี่เนาะถ้าลุ้นถ้าลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น เป็นเลข1ครับ621โอ้ สวยครับ621แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับงวดที่แล้วมาจับก็ได้53 53เลขปิงปองนะครับได้53แล้วก็572เลขก็ออก72มามื้อนี้มาจับลูกปิงปองอีกก็ได้53คือเก่าครับ53แล้วก็582เนาะ85 58นี่ จับเทื่อแรกนั่นถ่ายวิดีโอบ่ได้กด ก็เลยมาจับใหม่ครับเปลี่ยนไหจับพร้อม ก็ได้ตัวเก่า58ออกมาแล้วครับชัดๆเลยนะครับ621อ่ะมันๆกันแล้วกันครับผมตอนนี้ FC สุขุสุขคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าคลิปนี้ก็ให้ FC มันๆ สุผู้สุคนกันแล้วกันครับ อย่าลืมครับว่าเลขฝันนั่นคือ 58 ครับ 5889 ฝันว่าแม่เพิ่นไปเขียนเลขให้เนาะ มื้อนี้มาจับลูกปิงปองก็ได้ 58 ครับ มันๆเฮงๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเฮงๆมันๆครับ